ซ่อมกีตาร์ขอนแก่นสวัสดีครับ ตัวอย่างนี้มาดูเรื่องงาน fret กันนะครับ ตัวนี้เป็นญี่ปุ่นเก่านะครับ FG 400D FG 400D เนี่ยนอกจากจะมีวิธีการ set up และปรับแต่งเป็นเฉพาะตัวของเขาแล้วนะครับ การแก้งาน fret การแก้คอ service เรื่องงาน fret เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับ กีตาร์ระดับ 30-40 ปีเนี่ยเวลา fret ถูกใช้งานมา fret มันจะมีอาการสึกเสียหายบิดเบี้ยวนะครับ ตามลักษณะการใช้งาน เพราะฉะนั้นการ service งาน fret เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่เป็นเป้าหมายที่จะทำให้การทำ action การ set up มันสมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยเราทำการ set up ตามขั้นตอนตามงานเทคนิคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ทาง shop เนี่ยมาทำการแก้เรื่องงาน fret เป็นการเปลี่ยน fret 1 fret 2 fret นะครับ2 fret แรกของคอกีตาร์นะครับ เป็นระหว่างการทำงานนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เป็นในช่วงการทำงานอยู่ ยังไม่ได้เก็บขอบ ยังไม่ได้เก็บข้าง ยังไม่ได้ทำการ recrown fret นะครับ fret เนี่ยกีตาร์มันเปลี่ยนได้นะครับ เมื่อเวลามันสึกเสียหายหรือมันเกิดปัญหาเนี่ย เราสามารถถอด fret เทียบไซส์วัดขนาดทำความสะอาดร่อง fret แล้วก็ลง fret หลังจากนั้นเก็บขอบเก็บข้าง recrown หน้า fret นะครับ ปรับ radius ปรับ curve นะครับของหน้า fret ให้เป็นไปตาม ที่กีตาร์กำหนดนะครับ ที่เป็นไปตาม fretboard กำหนด บางตัวเนี่ยเป็น fret เป็น radius ตลอดช่วง บางตัวเป็น radius ผสมนะครับ เรียกว่า compound radius ครับ ตัวอย่างนี้เป็น radius 16 นะครับ เปลี่ยน1 fret 2 fret นะครับ ตอนนี้ยังไม่เก็บหน้า fret ก็ยังดูดีนะครับ เพราะเนื่องจาก fret ของเขาเองเนี่ยเขามีปัญหาแล้วก็มีความบางแบน เพราะฉะนั้นการ set up จะทำได้ไม่ดีถ้าเราไม่แก้งาน fret งาน fret งานคอเนี่ยมันเป็นประการด่านแรกนะครับ แก้ fret จบ แก้คอจบจะทำ action ได้นะครับ ทาง shop ไม่หนีงาน set up นะครับ ไม่หนีไม่ยก action นะครับ งาน fret เป็นปัญหาลุยงาน fret เลยนะครับ ส่วนการเปลี่ยน fret เนี่ยจะเปลี่ยน fret เป็นกลุ่มเป็นช่วงเป็นชุด หรือจะเปลี่ยนเฉพาะ fret ก็สามารถ เช็คแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ก่อนการทำงาน nut กับ saddle นะครับ ทาง shop ให้ใช้เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น nut เดิม ให้ใช้เป็นตัวเดิมเลย ของเดิมมีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ เหมาะสม ซึ่งถ้าใครเป็นคนที่พอมีความรู้ด้านการ set up หรือว่าอ่านสเปคบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบว่ายามาฮ่าเนี่ยมันใช้ nut อันอื่นไม่ได้นะครับ มันใช้ได้แต่มันไม่เหมาะสมนะครับ nut มันจะหุบกว่าปกติ เพราะฉะนั้นการใช้ nut เดิมของเขาเนี่ย แล้วก็การปรับแต่ง nut เดิมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ งาน fret ทาง shop ทำค่อนข้างบ่อยนะครับทำกันเรียกว่าทำทุกวันนะครับ วันละหลายตัวเลย บางทีทาง shop ลงไปเป็นลงคลิปไปเป็นช่วงลง รูปไปเป็นช่วงเนี่ยมันเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานส่งต่อนะครับ ทางช็อปไม่ได้ทำงาน เฉพาะลูกค้าบางคนอย่างเดียว เป็นงานร้านค้าทางช็อปก็ทำนะครับ ร้านค้าร้าน fret up อื่นๆ ที่เขาจะทำขาย หรือว่าเขาจะ service งาน fret เนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ทางช็อปจัดการเรื่องงาน fret งานคองานสะพานเรียบร้อยนะครับ ทาง ผู้ส่งเขาก็จะกลับไปเคลียร์ในเรื่องของงาน fret up ต่อเอง ก็มีเยอะนะครับแบบนี้ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปในเรื่องของงาน fret นะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวทางช็อปจะทำการปรับแต่งตามขั้นตอนงานเทคนิคต่อไปครับ